ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายชีวิตรักซาบซึ้งประทับใจ จากบทประพันธ์ของออนอิสรี ก่อนเคยเพ้อพะวง เคยหลงรัก เพราะยังเยาว์ จนพ่ายแพ้แก่เล่ห์เสน่หา และเมื่อเขาไม่ปรารถนาเธอแล้ว เธอก็ไม่ครวญคร่ำร่ำน้ำตา หากกลับเชิดหน้าท้าทายชีวิตลิขิตพรหมด้วยตนเอง เล่ห์เสน่หา คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง เล่ห์เสน่หา
เข้ามากันตะกวานแล้วล่ะค่ะ แต่ เด่นเนี่ยก็ติดคิวละครอยู่ก็เลยตามมาที่หลัง เห็นว่ามีทีมงานของเราจะมารับที่สนามบินนะฮะ
ถ้ามีอะไรติดขัดผมพาไปส่งได้นะครับ เพราะผมนำมาที่โรมนี่บ่อยๆแล้วก็เคยมาเรียนที่นี่2 ปี รู้จักถนนหนทางดี
อ๋อ ขอบคุณฮะ
ถ้าไม่รังเกียจมีเวลาผมจะพาไปเที่ยว มีเนินเขาแห่งหนึ่งเราขึ้นไปแล้วจะไปที่ประตูใหญ่บานหนึ่งแล้วมองจากรูกุญแจ เราก็จะเห็นถนนตัดตรงมีทิวสนอยู่สองข้างทางไปจากประตูแล้วที่หมายสุดท้ายก็คือที่ยอดโบสถ์เซนต์ปีเตอร์ประตูนั่นน่ะจะมีคนมามองทางรูกุญแจจนประตูน่ะเป็นมันไปหมด ก็จัดสร้างได้เหมาะสมดีฮะ
แปลกดีนะฮะ
เนินเขานั่นน่ะเชื่อไหมครับว่าก้อนกรวดเม็ดกลมหมดเลยไม่มีเหลี่ยมแม้แต่เม็ดเดียวฮะ
เอ๊ะ ที่เมืองนี้คงจะมีอะไรน่าสนใจมากนะคะ
ครับ อย่างตามริมถนนนั่นจะมีหัวสัตว์นะโผล่มาจากกำแพง หัวนั่นน่ะเป็นก๊อกน้ำน้ำเย็นสะอาดดื่มได้ หรือจะไปนั่งซักผ้าล้างมือก็ได้ฮะน้ำที่เหลือล้นลงมาจากข้างล่างจะไหลกลับไปสู่แหล่งที่จัดสรรน้ำตามเดิมก็จะทำให้น้ำสะอาดแล้วก็ส่งออกมาจากตามรูปหัวสัตว์ใหม่ ผมว่าหลายๆประเทศทางตะวันตกเนี่ย เขาอยู่ก็ได้ยังไม่มีปัญหา เพราะว่าเขามีกฎของสังคมดีนะครับ
คุณทันว่ามาดูงานแต่ทำไมมาเป็นไกด์พาเราสองคนเที่ยวล่ะฮะ
ก็แค่มาดูงาน ไว้จวนกลับค่อยดูก็ได้นี่
ดีนี่ เด่นต้องไปเดินมาลืนนี้ถึงมีเวลาว่างพอเที่ยวได้ แต่เด่นน่า เที่ยวไปหาไอเดียไป
ดูเธอเพลินกับวิวทิวทัศน์แล้วกันนะครับ ผมเห็นยืนอยู่ที่ริมน้ำพุนั่นนานแล้วเลยไม่อยากรบกวน ก็เลยมานั่งคุยกับคุณตวง
ไม่ได้ดูนะผู้อย่างเดียวนะฮะดูเสื้อผ้าผู้คนด้วย
เป็นนางแบบเป็นดารา แต่ดูคุณเด่นใจนี่ไม่เปรี้ยวเลยนะครับ
นี่แหละฮะเขาเป็นอย่างนี้แหละธรรมดาก่อนนี้นะจะเก็บตัวอยู่แต่หลังร้านทำอะไรก็เบื้องหลัง ทั้งที่ไปเรียนดีไซน์มาจากญี่ปุ่น ตวงเองที่พาเขาออกมาเดินแฟชั่นมาเล่นละคร
เป็นหลานแท้ๆเลยครับ
ก็แม่เขาเป็นรุ่นพี่ของตวงนะฮะสนิทสนมกันมากจนในที่สุดก็เป็นหุ้นส่วนของดวงบิวตี้ คุณทันมีพี่สาวคนเดียวเหรอฮะ
<laughs> ผมมีพี่สาวสามครับน้องสาวสามลูกชายคนเดียวครับ
โอ้เหงาแย่สิฮะเนี่ย
<laughs> ก็มีบ้างนะฮะดีที่ผมน่ะมีเพื่อนแยะก็เลยพอมีสังคมบ้าง แต่ทางบ้านผมน่ะหวังในตัวผมไม่มาก จนกลายเป็นความกดดัน แต่ผมไม่อยากใส่ใจกับเรื่องนี้ มันมีเรื่องอย่างอื่นอีกมากมายต้องทำให้ชีวิตดีขึ้นนะฮะ
ดูคุณทันจะไม่มีความสุขเลยนะฮะ
ก็ไม่เชิงครับ เพียงแต่รู้สึกว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเท่านั้นละ แต่ก็ช่างเถอะครับ อย่างอื่นมีทำอีกต้องมากมายเนี่ย และยังต้องทำให้ชีวิตมีค่าด้วย
ดีฮ่าทำให้ตัวเองสบายใจนะว่าดีที่สุดแล้ว เนี่ยเด่นเดินกลับมาแล้ว
ณตวงคุณทัน
ไงยะเห็นอะไรเตะตามั่งไหม
<laughs> เห็นค่ะ เด็กผู้ชายตัวเล็กๆนะคะเขาเอาเชือกผูกแม่เหล็กแล้วก็หย่อนลงไปในอ่างน้ำพุ ให้เหรียญที่นักท่องเที่ยวโยนไปติดแม่เหล็กขึ้นมาคนเฝ้าต้องเรียกเด็กๆพวกนี้ไปอบรมแล้วก็ริบเหรียญคืน ดีนะคะที่เขาไม่จับเด็กกับส่งตำรวจ ก็นับว่าน่าเอ็นดูดีนะคะ
ก็อาจจะถือว่าเด็กก็คือเด็กนะครับ ว่าแต่หิวกันหรือยังฮะ
หาร้านริมถนนนั่นทานดีกว่าราคาคงไม่แพงแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศด้วย
งั้นเชิญเลยครับ ตรงมุมนู้นมีอยู่ร้านหนึ่งไม่ริมถนนนะครับแต่เป็นร้านเล็กๆพอใช้ได้เลยอ่ะ
นี่น้าลองคุยกับคุณทันดูแล้วเลียบเคียงถามถึงครอบครัวเขา ก็ได้ความมาว่าอย่างที่เล่านี่แหละ ร่ำรวยตระกูลดี แต่ไม่มีความสุขเท่าที่ควร เพราะอะไรๆมันรัดตัวไปหมด
คนเรามีปัญหาทุกคนนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าเขาหรือว่าเรา ถึงณตัวเองก็มีปัญหา
เฮ้ยมีตรงไหนยะ
พูดตรงๆนะคะณตวงแหละปัญหาใหญ่ พี่ๆน้องๆก็ต่างคนต่างอยู่ณตวงไม่มีโอกาสมีครอบครัวของตัวเองไม่มีคู่ชีวิตณตวงต้องอยู่คนเดียวโดดๆ
อุ้ย คนเกิดมาก็ตัวคนเดียวอยู่แล้ว อยู่ก็อยู่คนเดียวตายก็ตายคนเดียวนะไม่ห่วงเรื่องนี้หรอก แต่ก็อดคิดไว้ว่าสักวันหนึ่งต้องทำให้ดีที่สุด นี่ จู่ๆมาพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้อุ้ยชวนง่วง อ๋อนี่โทรไปหานายาจกหุ้มทองนั้นหรือเปล่า
ไม่มีเรื่องต้องโทรนี่ค่ะ
ดีแล้วล่ะห่างๆซะมั่งแล้วก็ทดสอบใจดูว่า เขาขาดเราและเราขาดเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงถ้าอยู่ได้นะก็ตัดใจให้ขาดหมดปัญหาไป
ค่ะ
นี่แล้วก็เตรียมตัวเดี๋ยวไปห้องนู้นเจ้าของเสื้อเขาจะซ้อมเดิน
ตรงหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าบันไดสเปน หรือเรียกภาษาทางนี้ว่า เอสปัญญาสเต็ป เป็นบันไดสูงแล้วก็กว้างมากที่สเปนมาสร้างไว้นานแล้ว เลยเป็นที่เชิดหน้าชูตาของกรุงโรม แต่บางคนก็ว่าเป็นสิ่งประจานว่าครั้งหนึ่ง โรมน่ะเคยตกอยู่เบี้ยล่างของสเปนถึงได้สร้างวัตถุถาวรไว้ แต่ถ้าที่เป็นจริงนะครับ ใครไปใครมาเมืองนี้จะต้องมาเที่ยวและมาดูที่นี่ มีพวกจิตรกรมาวาดรูปเหมือนกับคนที่มาเที่ยวมีภาพขายบ้างก็มาถ่ายรูปบ้างก็พาครอบครัวมานั่งเล่น บ้างก็มานั่งอ่านหนังสือพิมพ์ แต่ไอ้ที่คุณมองเห็นเป็นกระต๊อบเล็กๆนั่นฮะนั่นที่ขายดอกไม้นั่นน่ะ ตรงหน้าบันไดนะครับเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดเลย เป็นบ้านเมืองเราเทศกิจมาไล่แล้ว เพราะมาทำลายทัศนียภาพไปหมด แต่ฝรั่งก็คือฝรั่งนะครับเขาถือสิทธิเสรีภาพเป็นสำคัญ กระต๊อบนั่นถึงจะทำลายความงดงามไปหมด
คุณทันนี่ช่างคิดนะคะ
ผมชอบมองอะไรรอบๆตัว แล้วที่บันไดนั่นถ้าใครมาคนเดียว โดยมากจะเป็นผู้หญิงหรือว่าคนต่างชาติมานั่งคนเดียวมีกระเป๋าถือ สักครู่หนึ่งก็จะมีคนมานั่งข้างๆคนว่าสองคน มันก็จะกางหนังสือพิมพ์อ่านให้เกะกะบังตัวเราไว้ พอประสบโอกาสก็จะทำร้ายกระตุกเอากระเป๋าไปเฉยๆเลยแล้วก็ไม่มีใครมาช่วยด้วย
ไม่มีตำรวจเลยเหรอคะ
โอ้ยากมากเลยครับ ผมเคยที่ลอนดอนนะครับที่นั่นน่ะ ตำรวจที่ออกเวรแล้วเขาจะไม่สนใจอะไรเลยขนาดเจอคนฆ่ากันตายต่อหน้าต่อตา เขายังไม่เข้าไปห้ามปรามเลยครับ อย่างนี้ก็แค่โทรเรียกรถพยาบาลหรือเรียกตำรวจที่เข้าเวรมาช่วย ไม่เหมือนบ้านเรา ตำรวจมีเวรยามตำรวจ24 ชั่วโมงไม่ว่าจะออกเวรหรือเข้าเวรเขาทำหน้าที่ทั้งนั้น เขาถึงว่าตำรวจหรือทหารชาติไหนใจสู้ไทยไม่ได้หรอกครับ
จริงของคุณทันนะคะ
ที่นี่พวกผู้ร้ายเขาเรียกว่าพวกมาเฟียครับ จะมาจากประเทศใกล้เคียงนะฮะเพราะที่นี่เข้าออกได้กันอย่างเสรีครับ
วันนี้เห็นกับตาเลยนะคะ มีขอทานที่ข้างโรงแรมเขามีรถเก๋งเล็กๆมาด้วยเอากีตาร์มานั่งดีดขอทานแลกเงินกับเพลง มีคณะท่องเที่ยวญี่ปุ่นผ่านมา
ครับ
นั่นไม่ให้เงินและยังสั่งสอนว่า พวกวณิพกน่ะยังหนุ่มแข็งแรงดีรถเก๋งก็มีใช้ทำไมไม่ไปทำมาหากินมานั่งขอทานแบบนี้ไม่ถูกต้อง อีตาวณิพกคนนั้นนะ ลุกขึ้นแล้วก็ลุยจนกระเจิงไปทั้งขบวนเลยค่ะ <laughs> แกอ้างว่าที่แก มาดีดกีตาร์เนี่ยแกก็มาดีดแลกเงินค่ะคือการทำมาหากินของแกก็เป็นชีวิตอีกแบบนึงนะคะ
คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะขยันทำงานไม่ย่อท้อพอมาเจอคนที่มีลักษณะเป็นขอทานเขาก็เลยทนไม่ได้
แบบนี้บ้านเราก็มีเยอะนะคะ
ครับ พรุ่งนี้คุณเด่นต้องออกงานแล้ว พร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
ผมจะไปเชียร์นะ
ไม่ต้องถึงกับไปเชียร์แล้วค่ะแค่เดินแฟชั่น เสร็จงานพรุ่งนี้แล้วสิคะ งานหนักณตวงอาจจะตะเวนถ่ายรูปไปทั่วๆจะเอาไปทำหนังสือแฟชั่นของตวงบิวตี้ค่ะ
งานคุณเด่นนี่ดีนะครับ มีอิสระ ชีวิตก็มีอิสระด้วย ไม่เหมือนผม องค์กรที่ผมทำอยู่นะฮะไม่ผิดจากงานราชการ ผมพอจะปลีกตัวได้ก็เป็นบางครั้งบางตอนที่ออกไปดูงาน ในประเทศบ้างนอกประเทศบ้าง อาศัยเก็บเกี่ยววัตถุดิบไปเยอะ ถึงเอามาใช้ได้หลายงาน ถึงกับครอบครัวผมจะไม่มีอิสระ การที่เป็นลูกชายคนเดียวในระหว่างที่ พี่สาว3 คนน้องสาว3 คน ทำให้ผมเป็นเป้าหมายของครอบครัว จนผมน่ะแทบกระดิกตัวไม่ได้เลย
แบบนี้ก็ดีนะคะอบอุ่นดี เด่นเองนะกำพร้าพ่อ แม่แต่งงานใหม่ตามเหตุผลของการดำรงชีวิต มีแต่น้าคนเดียวที่ดูแลเด่น เด่นว่าเหวมากนะคะ ดีที่น้าตวงเนี่ยมาใกล้ชิดดูแลแล้วก็ให้ทำงานหาทางมีชื่อเสียง ถึงมาได้จนป่านนี้ค่ะ
จะได้ว่ามีอิสระกว่าผมเยอะ
ที่จริงอะไรๆก็อยู่ที่ใจนะคะคุณทัน
ผมจะจำคำแนะนำของคุณเด่นไว้นะ
คิดอะไรมากล่ะคะ เด่นเองก็มีทุกข์อยู่เต็มหัวใจ ยังอดทนมาได้นี่คะ
แต่ดูคุณไม่น่าจะมีความทุกข์สักนิดเนี่ย
และสักวันคุณทันจะทราบว่าในโลกนี้คนที่มีความทุกข์กว่าเรายังมีอีกมากมาย ทำใจให้สบายเถอะค่ะ
ผมพอจะทราบได้บ้างไหมว่า อะไรคือความทุกข์ของคุณนะ
อย่าทราบเลยค่ะเด่นเองก็ไม่อยากรื้อฟื้น ไว้อีกหน่อยถึงเวลาแล้วเราก็จะพบปะกันอีกคุณทันก็จะทราบ
ครับ กลับเมืองไทยแล้ว คุณเด่นคงอนุญาตให้ผม ไปมาหาสู่คุณเด่นนะครับ
ถ้าไม่รังเกียจสถานภาพของเด่นนะคะ
คุณเด่นจะเดินกลับโรงแรมไหวไหมฮะ
ไหวค่ะ แต่ถ้ามาเองกับน้าตวงเนี่ยคงหลงทางแน่
ผมมีที่สังเกตนะครับ โรงแรมโลคานาดาอยู่ข้างโบสถ์ โบสถ์นั้นน่ะมีกางเขนบนยอดโบสถ์เป็นทอง เรามองดูกางเขนทองนั้นไว้
นั่นน่ะอยู่สูงนะคะ แต่ถนนข้างล่างเนี่ยวกวนงงจังเลยค่ะ
ถ้าคุณเดินไหว ก็เดินไปด้วยกันสิครับ แต่ถ้าไม่อยากเดิน ก็มีนะแท็กซี่ครับ
อากาศดีเดินไปดีกว่าค่ะ
ครับเดินมาโขแล้วนะ แวะดื่มอะไรร้อนๆหน่อยมาก
แล้วแต่คุณทันสิคะ
ครับกาแฟนี่สดดีนะครับ
เด่นไม่ค่อยได้ดื่มกาแฟค่ะ เพราะถูกน้าสอนมาว่ากาแฟเนี่ยเป็นอันตรายต่อสุขภาพดื่มได้แต่น้ำผลไม้กับน้ำอัดลม
แล้วก็ไปบอกผม น้ำผลไม้ก็มีดีฮะ
จะลองกาแฟให้อุ่นๆนะคะ
แปลว่าคุณเด่นหนาว ดีครับ เอาเสื้อหนาวผมก็แล้วกันนะฮะ
ไม่ต้องค่ะอากาศแบบนี้ที่บ้านเราไม่เคยเจอ ใช้คำว่าหนาวหนึบก็ได้นะคะ
เห็นว่าจากนี่แล้วคุณเด่นจะไปลอนดอนต่อแล้วฮะ
ค่ะน้าตวงจะไปห้างแฮร์รอดเพราะว่ามีเพื่อนทำงานที่นั่นคงจะไปติดต่อเรื่องงานนะคะแล้วก็จะไปถ่ายรูปเด่นที่นั่นด้วย กะเอาไว้ว่าราวๆสักสัปดาห์หนึ่งนะคะ
รังเกียจไหมครับถ้าผมจะไปด้วยนะ
คุณทันต้องทำงานที่นี่นะคะ
ผมมีอะไรสะสมไปเยอะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเอาไปทำรายงานได้แล้ว
แล้วจะไปได้ยังไงล่ะคะ
ผมมีสิทธิ์ลานะครับ ได้ทั้งป่วยทั้งกิจ บอกตรงๆว่าคุณเด่นนะทำให้ผมรู้สึกอบอุ่น ผมอยากอยู่ใกล้ชิดนานๆ
เด่นไม่ขัดข้องค่ะ แต่ต้องแล้วแต่น้าตวงว่าจะยอมให้คุณทันไปด้วยหรือเปล่า
ทำไมต้องแล้วแต่ตวงล่ะคะตวงไปล้างมือล้างเท้าใครได้เมื่อไหร่
นั่นสิครับ ถ้าผมอยากไปไม่จำเป็นจะต้องขออนุญาตคุณตวงสักนิดหนึ่ง แต่ผมก็ควรขอ เพราะคุณเด่นบอกว่า ต้องแล้วแต่นะตวง
ไปทำไมให้เสียเงินค่าเครื่องบินค่าใช้จ่ายสูงนะคะ
ผมไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายแต่ผมอยากไป อยากพบปะใกล้ชิด โดยเฉพาะไม่ใช่ในเมืองไทย ที่จะมีสังคมเป็นปัญหาผมไปนะครับคุณตวง
ตกลงน้าตวงให้คุณทันไปหรือเปล่าคะ
เขามีสภาพเหมือนคำกล่าวที่คนโบราณว่าไว้ ฝนจะตกขี้จะแตกลูกจะออกพระจะสึกใครจะห้ามปรามได้ น้าอ่านแกออกแกรักเด่นเขาเต็มประตูแล้วล่ะ
น้าตวงอย่าโมเมสิคะแค่รู้จักกันไม่กี่วันจะรักกันได้ยังไงเล่า
แหม Love and the first sight ยะ
อ๋อ รักแรกพบนั่นเหรอคะ อุ้ย บังเอิญเกินไปละมังคะน้าตวง
อุ้ยน้าดูไม่พลาดหรอกจ้ะแต่ผู้ชายคนนี้ปัญหาแยะ ถ้ารักใครชอบใครโคตรเหง้าสักราชนะไม่เล่นด้วยแกก็จะแห้ว
ทำไมจะต้องพบแต่คนเจ้าปัญหาด้วยนะคะ แล้วถ้าแบบนี้ เด่นไม่ยื่นมือเข้าไปวุ่นวายดีกว่านะ อะไรอะไรจะได้สรุปเร็วขึ้น
แต่ยังไงระหว่างที่เราตระเวนอยู่ที่นี่ก็ดีกับแกหน่อยแล้วกันรายเนี้ยเป็นคนชอบหลอกตัวเองแล้วก็คนอดทนกับชีวิตครอบครัวที่มีปัญหา หุ้ย ใครว่าโทมมันป่านเนี้ยเดี๋ยวรับก่อนนะจ๊ะจะรับแล้วจะรับแล้วโอ้ย ไม่เด่นใจรับสิจ๊ะ
ฮัลโหล
ผมเองฮะพี่ ตอนนี้อยู่ไหนอะ
ห้องพักในโรงแรมจ้ะมีอะไรถึงโทรข้ามทวีปมาหาพี่ได้อะ
ผมคิดถึงพี่ เป็นไงมั่ง
สนุกดีจ้ะ และพี่ต้องไปลอนดอนต่ออีกอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าเคลียร์คิวกับพี่นกได้เรียบร้อยแล้ว
ทำไมต้องไปต่ออะ
มีงานต้องติดต่อเนี่ยจ้ะงานของตุงบิวตี้อ่ะ วีสบายดีเหรอ
เออผมคิดถึงพี่นะ พี่เด่นคิดถึงผมบ้างหรือเปล่า
พี่ต้องทำงานแล้วมาอย่างเงี้ยแปลกถิ่นแปลกที่ หัวใจไม่ว่างพอจะคิดถึงใครหรอกอ่ะพี่จ๋าพอก่อนนะพี่ง่วงแล้ว
ออดอ้อนอะไรอีกล่ะ
อย่างเคยแล้วค่ะ
เกิดมาไม่เคยเห็น นรวีเนี่ยตีสองหน้าได้เก่งเก่ง
เราก็เก่งเหมือนกันนี่คะรู้เรื่องของเขาแล้วทำเป็นไม่รู้ไง
ก็ให้รู้ซะมั่งว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า
ผมพาคุณตัวกับคุณเด่นนั่งรถใต้ดินเข้าตัวเมือง ไม่สบายเท่ากับนั่งแท็กซี่แต่ก็ได้ชมวิวเพราะบางตอนน่ะรถจะขึ้นบนดินได้เห็นสองข้างทางชัดเจนเลยครับ
แล้วคุณทันจะพักที่ไหน ตวงน่ะพักบ้านเพื่อนแล้วก็นัดกันแล้วว่าจะไปที่แฮมรอดเมื่อมาถึง แล้วจะดูแลเราเอง
ผมพักโรงแรมก็ได้ พักบ้านเพื่อนที่ทำงานสถานทูตก็ได้ <laughs> อย่าห่วงผมเลยครับ ผมจะเช่ารถไว้บริการคุณตัวกับคุณเด่นนะ ประเทศนี้การจราจรเหมือนบ้านเรารถแล่นทางซ้ายสบายมากครับ
ขอบคุณฮะ
คุณเด่น นั่งเงียบนะ ไม่เห็นคุยอะไรบ้างเลยนะครับ
ก็คุณทันน่ะคุยแต่กับดวงนี่ฮะ
เด่นไม่มีอะไรคุยเท่าไหร่หรอกค่ะที่ควรจะคุยก็คุยหมดแล้วที่โรม ขอเป็นคนนั่งฟังแล้วกันนะคะ
อ้าวเป็นงั้นไป เป็นไงเด่น เราพอจะพักกันได้ไหม
สบายมากเลยค่ะ บ้านเพื่อนน้าตวงนี่น่าอยู่มากเลยนะคะ
ก็มันโตคนเดียวคนที่ดูแลบ้านก็พี่สาวมันไม่ต้องทำอะไร วันๆก็จะแต่ดูแลบ้าน ถึงจะสเลิศไง
อยู่ตามลำพังแบบนี้สงบสุขดีนะคะ
แต่เหงาเป็นบ้าเลยตำบลนี้ก็เงียบเงียบถ้าให้น้าอยู่ถาวรนะคงเหงาจนบ้าตายอ่ะ
แล้วตกลงน้าตวงจะทำเสื้อผ้าส่งที่นี่เหรอคะ
เพื่อนน้าน่ะมันจะเปิดบูธ ของมันขายดีอยู่แล้ว ถึงจะเป็นบูธเล็กๆก็เถอะ แล้วห้างเขาก็มีสัญญาระยะยาวกับมันด้วย แล้วก็ปรึกษากับผู้จัดการแล้วเขาก็โอเค พรุ่งนี้นะต้องไปคุยกับผู้จัดการทำสัญญากันให้ชัดเจนไปเลย
ดีใจด้วยค่ะน้าตวง
นี่ งานที่มาเสนอเนี่ยเป็นงานของตุงบิวตี้ของน้ากับของหล่อน ยังไงอ่ะก็ต้องดีใจให้กับตัวเองด้วย
น้าตวงก็
นี่เด่นเราสองคนเป็นหุ้นส่วนกันนะทุกสุขก็ต้องได้รับเท่าๆกัน
น้าตวงนี่ซีเรียสกับทุกเรื่องเลยนะคะ
เฮ้ยไม่ถึงซีเรียสหรอกย่าก็แค่จริงจังกับเรื่องตรงหน้า นี่เด่น พรุ่งนี้เสร็จจากที่แฮร์รอดแล้ว คุณทันน่ะจะพาเราไปที่กรีนิชไปดูเส้นแบ่งเวลาโลกคุณทันบอกว่ามาทั้งทีน่าจะมาดูแหล่งช้อปปิ้งอย่างที่ถนนออกฟอร์ด จะไม่ได้อะไรเลยแกก็จะพาไปดูที่ที่เรายังไม่เคยเห็นเป็นที่ที่เราจะเอาไปเล่าให้ลูกหลานฟังได้
คุณทันน่ะไม่ใช่คนทำงานกับความสวยความงามอย่างเรานี่คะ แกถึงคิดอะไรจริงเอาจังไปหมดเลยแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราว
คุณทันว่าอะไรเด่นก็คล้อยตามไปซะหมดนะ
ก็เด่นว่าตามเหตุผลนะคะ
น่าเสียดายนะครับ ที่เราต้องแยกกันวันนี้
<laughs> ตวงนะกลับเมืองไทยอีกไม่นานเท่าไหร่คุณทันก็ต้องกลับต้องไปเจอกันอยู่ดีนะฮะ
อีกตั้งนาน อดใจหายไม่ได้ครับ
หายอะไรกันนักหนาคุณทัน
ขอบพระคุณมากนะคะคุณทันที่มีน้ำใจกับเด่นแล้วก็น้าตวง อีกไม่เท่าไหร่คุณทันกลับเมืองไทยเราต้องได้เจอกันอีก ไงก็โทรไปส่งข่าวด้วยนะคะ
เห็นคุณทันหน้าจ่อยๆก็น่าสงสารนะ
ทำไงได้ล่ะคะคนเราก็ต้องมีทางเป็นของตัวเอง น้าตวงคะ นี่อย่าอ่อนไหวกับคุณทันนักเลยถึงยังไงเขากับเด่นน่ะ ก็เป็นได้แค่คนรู้จักกันมากไปกว่านั้นไม่ได้หรอก
ลืมถามไป ที่เด่นว่ามีเรื่องจะคุยก็คุยหมดแล้วที่โรมนะมันเรื่องอะไรเหรอ
อ๋อก็เรื่องทุกข์เรื่องสุขเนี่ยแหละค่ะ ฟังดูแล้วดูเหมือนคุณทันแกจะไม่มีความสุข เด่นเคยคุยให้แกเข้าใจอะไรๆให้ชัดเจนก็ไม่มีอะไรสำคัญนักหรอกค่ะ
ต้องเดินทางอีก10 กว่าชั่วโมง ถึงขากลับจะรู้สึกว่าเร็วกว่าขาไป แต่ไงเด่นก็ต้องหลับบนเครื่องนี่มั่งนะจ๊ะ
ดีเหมือนกันค่ะ กลับไปเนี่ย ก็ต้องเจอกับเรื่องเก่าๆคนเก่าๆ หลับเอาแรงไว้ต่อสู้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะคะ
ขอสายคุณเด่นใจหน่อยฮะ
มีอะไรเหรอจ้าวี
พี่มาถึงแต่เช้านะ จะโทรถึงผมสักนิดก็ไม่มีอ่ะ ดีที่ผมโทรมาสอบถามกับทุกวันเธอได้รู้ว่าพี่กลับวันนี้
ขอโทษนะจ๊ะ ไม่ได้ทันนึกว่า จำเป็นต้องโทรมาบอกวีอ่ะ
ผมคิดถึงพี่เด่น ทำไงจะได้เจอกันตามลำพัง ผมไปหาพี่ที่ห้องได้ไหมฮะ
อย่าทำให้พี่ขายหน้าคุณในตวงบิวตี้หน่อยเลย ไว้วันไหนว่างเราค่อยเจอกัน พี่เหนื่อยนะ เดินทางมาบนเครื่องบินน่ะตั้ง10 กว่าชั่วโมง ขนาดจะไปหาลูกยังต้องไปตอนค่ำๆเลยกลับพักให้หายเหนื่อยก่อน เอาละ พอก่อนนะเจ้าวี
นี่เด่น
หรอคะ
คุณนพโทรมาเลยจ้ะชวนไปกินข้าวเย็นถือเป็นการเลี้ยงต้อนรับ นะขอถามเด่นก่อน
ตอนค่ำๆจะไปบ้านแม่ค่ะขอเป็นพรุ่งนี้ดีกว่านะคะ
โอเคจ้ะ ตะกี้คุยกับใครล่ะ
วีค่ะ
เฮ้ยโทรมาทำบ้าอะไรอีก
เหมือนเดิมค่ะนะตวง วีทำเราอ่อนใจจริงๆทำยังไงเนาะ เราถึงจะล้างหัวใจเรา ให้เลิกรักวีได้อย่างเด็ดขาดสักที
ขอบคุณครับ ที่คุณเด่นใจให้เกียรติมาทานข้าวกับผมออกคุณตวงด้วยขอบคุณจริงๆ
แน่ใจนะฮะว่าจะไม่มีใครพบให้เป็นข่าว
ผมเคลียร์สถานที่ไว้แล้วเจ้าของร้านอาหารนี่เพื่อนกัน
ที่จริงนะเด่นเขาไม่กลัวจะเป็นข่าวหรอกฮะแต่กลัวคุณณัฐชัยอาจจะเป็นข่าวดีไม่ดีจะวิวาทกันทางบ้านเปล่าๆ
พูดก็พูดเถอะ ผมเป็นคนไม่มีทางบ้าน หรือพวกบ้านตามภาษาพื้นเมืองของคนบางจังหวัด โดยสถานภาพตามกฎหมาย ผมเป็นโสดครับ คุณเด่น ที่ไปนี่เป็นไงบ้าง
ได้เห็นโลกกว้างค่ะ
แม่เนี่ย ไปรับลูกเดียวละฮะ
กลับมาก็ต้องลุยงานนะคะเพราะว่าทิ้งคิวไปนาน เลยต้องรีบมาทำงานชดใช้เขาค่ะ
ผมจะคอยเอาใจช่วยครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ป๋า
อะไรเหรอลูก
มีคนเห็นป๋าไปทานข้าวกับแม่นั่น
แล้วข้อรายงานได้หรือเปล่าว่ามีคุณตวงไปด้วย
ป๋าคงไม่ได้ติดใจ อีกระเทยนั่นนะ
เรื่องแค่นี้ เป็นต้องมาบอกป๋าเลย
แบบนี้แสดงว่าป่าเริ่มเปิดตัวไม่นั่นแล้วใช่ไหมคะ
เปล่า
เปล่าได้ยังไงคะ
ถ้าการไปกินข้าวด้วยกันถือเป็นการเปิดตัว ป๋าว่ามันแรงไปนะ คุณเด่นกับป๋า ยังไม่เคยพูดกันเรื่องส่วนตัวแบบนี้ แล้วเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่ป๋าจะพูดอะไรด้วยได้ง่ายๆ
แล้วทำไมป่าต้องไปพบมันกินข้าวกับมันด้วยคะ
นั่นพูดเรื่องเก่าๆซ้ำๆบอกตรงๆป๋าเบื่อจะมานั่งชี้แจงเรื่องราวให้นันฟัง เหมือนนันเป็นผู้ปกครองป๋า ไม่ใช่ลูก อย่าลืมสิว่าที่นันชอบพอกับระวี ถึงขนาดจะรีบแต่งงานกันนะ ป๋าเคยเซาซีนันบ้างไหม ทั้งที่ป๋ามีสิทธิ์นะ
ป๋าคะ
อยากได้อะไรว่ามา
ก็แค่อยากให้ป๋าทราบว่านันน่ะรักป๋าห่วงป๋าไม่อยากให้ใครคนไหนมาแทนที่แม่ของนัน
นันนึกถึงแต่แม่นันที่ตายไปแล้ว แต่ไม่นึกถึงป๋าที่ยังมีชีวิตอยู่บ้าง
ผมว่านางคิดมากไปหรือเปล่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ อายุคราวลูกท่านจะนะ
เงินนะคะวี แม่นั่นน่ะเป็นนางแบบเป็นดารา โด่งดังแค่ไหนก็ตามสำหรับเมืองไทยอ่ะไม่มีทางร่ำรวยเหมือนพวกฝรั่งญี่ปุ่นหรือว่าจีน เนี่ยพออีกหน่อยก็โทรมรับบทแม่ แต่ป๋านาน่ารวยใครไม่อยากได้เงิน
แต่ผมไม่อยากให้นันเกิดปัญหากับท่านเรื่องนี้ นันเป็นลูกมีภาษีดีกว่าคนอื่นตั้งเยอะนะ นันทำใจสบายดีกว่า ทำทุกอย่างให้แนบเนียน อย่าให้ท่านรู้สึกได้ว่าเราจะต่อต้านท่าน
วีพูดเหมือนไม่ห่วงอนาคตของเรา ถ้าป่าได้แม่คนนั้นมา อยู่อย่างเมียตามกฎหมาย อะไรอะไรจะต้องถูกแบ่งมันก็สบายไปแต่นั้น
นันคิดไกลเกินไป เราควรทำยังไงดี เราเองก็ไม่ต้องการให้พี่เด่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับพ่อของนัน เพราะพี่เด่นเป็นของเรา แต่เราทำอะไรไม่ได้สักอย่างตราบเท่าที่พี่เด่นกำความลับของเราอยู่เช่นนี้ ผมเห็นข่าวแล้วจะบ้าตาย
ข่าวอะไรจ๊ะ พี่มัวแต่ยุ่งยุ่ง ก็เลยไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์มา2 วันแล้ว
นี่ไงผมถือมาด้วย ข่าวที่พี่ไปกินข้าวกับเจ้านายผมอะ ท่านผู้ฟังที่รัก เล่ห์เสน่หา จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุของออนอิสรี จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาจนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม เล่ห์เสน่หาในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงกับท่านเป็นประจำ ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ